สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูซานินะคะในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือคำที่ใช้ทอมณโฑค่ะคำที่ใช้ทอมณโฑนะคะ ทอมณโฑเป็นพยัญชนะตัวที่สิบเจ็ดในพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวของไทย สามารถอ่านออกเสียงได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง อ่านเป็นเสียงดอเด็ก คำที่อ่านออกเป็นเสียงดอเด็กมักจะมีเสียงสั้น หรือเป็นคำตาย และสอง อ่านเป็นเสียงทอทหาร คำที่อ่านออกเป็นเสียงทอทหาร มักจะมีเสียงยาว หรือเป็นคำเป็นนะคะ บัณฑิต อ่านว่าบัณฑิต บัณฑิต อ่านว่าบัณฑิต หมายถึง ผู้มีปัญญา ผู้ทรงความรู้ นักปราชญ์บันเดาะ อ่านว่าบันเดาะ บันเดาะ อ่านว่าบันเดาะ หมายถึง กลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง สำหรับพราหมณ์ใช้ในพิธีกรรมบัณฑุ อ่านว่าบัณฑุ บัณฑุ อ่านว่าบัณฑุ หมายถึง สีเหลืองมณฑป อ่านว่ามณฑป มณฑป อ่านว่ามณฑป หมายถึง เรือนยอดขนาดใหญ่ มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบุณฑริก อ่านว่าบุณฑริก บุณฑริก อ่านว่าบุณฑริก หมายถึง บัวขาวครุฑ อ่านว่าครุฑ ครุฑ อ่านว่าครุฑ หมายถึง อมนุษย์กึ่งสัตว์กึ่งเทพตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ มีรูปร่างครึ่งนกครึ่งคน เป็นพาหนะของพระนารายณ์ตันดุละ อ่านว่าตันดุละ ตันดุละ อ่านว่าตันดุละ หมายถึง ข้าวสาร เลนดุ อ่านว่าเลนดุ เลนดุ อ่านว่าเลนดุ หมายถึง ก้อนดิน กุณโฑ อ่านว่ากุณโฑ กุณโฑ อ่านว่ากุณโฑ หมายถึง หม้อน้ำ กุณฑี อ่านว่ากุณฑี กุณฑี อ่านว่ากุณฑี หมายถึง หม้อน้ำ กุณฑล อ่านว่ากุณฑล กุณฑล อ่านว่ากุณฑล หมายถึง ต่างหู มณฑล อ่านว่ามณฑล มณฑล อ่านว่ามณฑล หมายถึง เขต บริเวณ กรีฑา อ่านว่ากรีฑา กรีฑา อ่านว่า กรีฑา หมายถึง กีฬาประเภทหนึ่ง แบ่งเป็นประเภทลู่และลาน จัณฑาล อ่านว่า จัณฑาล จัณฑาล อ่านว่า จัณฑาล หมายถึง ต่ำช้า ดุร้าย มณฑา อ่านว่ามนทา มณฑา อ่านว่ามนทา หมายถึง ไม้พุ่มดอกสีเหลือง ทัณฑฆาต อ่านว่า ทัณฑฆาต ทัณฑฆาต อ่านว่า ทัณฑฆาต หมายถึง ชื่อเครื่องหมายสำหรับฆ่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียง ทัณฑสถาน อ่านว่า ทัณฑสถาน ทัณฑสถาน อ่านว่า ทัณฑสถาน หมายถึง เรือนจำควบคุมผู้ต้องโทษ ขัณฑสกร อ่านว่า ขันทศกร ขัณฑสกร อ่านว่า ขันทศกร หมายถึง น้ำตาลกรวด มณฑก อ่านว่า มนทก มณฑก อ่านว่า มนทก หมายถึง กบ ทาหะ อ่านว่าทาหะ ทาหะ อ่านว่าทาหะ หมายถึง ความร้อน ไฟ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำที่ใช้ทอมณโฑ ให้นักเรียนฝึกอ่านและจำให้ได้นะคะว่า แต่ละคำอ่านแบบไหน อ่านออกเป็นเสียงดอเด็ก หรืออ่านออกเป็นเสียงทอทหารนะคะ สามารถติดตามช่อง YouTube ของทางโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ